กุ้งฝอยโรยข้าว เป็นอาหารติดบ้านของหลายๆครัวเรือน เพราะสะดวกและทานง่าย แถมยังมีแคลเซียมและมีแคลอรี่ต่ำอีกด้วย ด้วยความอร่อยของกุ้งฝอยโรยข้าว ที่รสชาติลงตัว สามารถประยุกต์กับเมนูอื่นได้ ทำให้มียอดสั่งซื้อมากจนผลิตออกจำหน่ายไม่ทัน ที่หมู่ที่สี่ ตำบลท่าข้าม อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง นางเหมือนใจเพชรเพ็ง ประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรทุ่งรวงทอง เล่าให้ฟังว่า การทำกุ้งฝอยโรยข้าวนั้น ทางกลุ่มคัดสรรวัตถุดิบอย่างพิถีพิถัน โดยเฉพาะกุ้งฝอยต้องเป็นกุ้งฝอยจากท่าข้ามเท่านั้น เพราะเป็นกุ้งฝอยจากทะเลฝั่งอันดามัน เมื่อพระจันทร์เต็มดวง ช่วงน้ำขึ้นและช่วงน้ำลด ตัวกุ้งจะโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ ชาวประมงรอเพื่อให้ได้ตัวกุ้งฝอยที่อยู่ในป่าชายเลน โดยไม่เหมือนกับที่อื่น เพราะตัวกุ้งฝอยนั้นจะไม่มีกรวดทรายติดมาด้วย อีกทั้งก็เป็นภูมิปัญญาที่สืบต่อกันมารุ่นต่อรุ่น และเมื่อได้กุ้งฝอยมาแล้ว ก็ต้องมาผ่านวิธีการหลายขั้นตอน กว่าจะออกมาเป็นแบรนด์กุ้งฝอยโรยข้าวที่ถูกปากของหลายๆคน
ปัจจัยสำคัญนะคะที่ได้คิดค้น เรื่องทำกุ้งฝอยตัวนี้นะคะ จาก ภูมิปัญญาชาวบ้านครั้งก่อนนั้น เขาจะทำแค่กะปิ ซึ่งกะปิของเราอ่ะมันก็มีชื่อเสียงอยู่แล้ว ในเรื่องของใครๆก็รู้จัก ไม่ว่าคนในจังหวัดตรังหรือต่างจังหวัด คือกะปิแท้ท่าข้าม ซึ่งที่กลุ่มก็ขายกันอยู่แล้ว แต่จากการต่อยอดสืบเนื่องมาจากเราไปขายสินค้า ลูกค้า บอกปากต่อปากว่า ต้องสร้างผลิตภัณฑ์เพิ่มเพื่อเป็นตัวเลือกให้กับกลุ่มลูกค้า ข้อดีจุดเด่น ของมัน คือแพ็คกิ้ง พกพาสะดวกค่ะพกพาสะดวก แล้วก็เมื่อเปิดใช้นะคะเราก็มีซิปล็อก ลูกค้าอยู่คนเดียวทานไม่หมดก็สามารถเก็บไว้ในตู้แช่ได้
ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตรัง ได้จัดทำโครงการบูรณาการภาคีพัฒนา เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ และส่งเสริมการตลาดโอท็อปตรังยั่งยืน โดยส่งเสริมกุ้งฝอยโรยข้าว ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรทุ่งรวงทอง ยกระดับเป็นสินค้าพรีเมียม เพื่อขยายตลาดให้กว้างมากขึ้น